คักบ่
คัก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 
เอาเจ้าไปใส่มา
ห่วย ก็เลาะบ้านแน่ก็ พูดแล้วไปทางคุ้มพุ่นน่ะ คุ้มน้อยพุ่น ไปก็เลยไป หอใหญ่ข้าวประกาศข่าว ประกาศแล้วก็เลยไป ลงไปสวนบุญมากกว่าหน้าวะ
โอ้ ได้หยังมาแน่ล่ะไปศูนย์บุญมา
โอ้ยได้นี่ได้นี่ บุญมาซุปเปอร์ชัวร์
โอ้หมดไหมป๊าด คือมาทานเนี่ยซื้อเป็นกองเลย
ว้าย พูดแล้ว
โอ้ จะมีเงินแถวอ่ะ
ก็บ่ละ เบิดของมีอายุอันเดียว
โอ้ มีของแถมพร้อมเนาะ
เขาเลยแถมกล้องให้ เจ้าคือบ่ขี่ไปดิ ขี่ดีก็ดอ
มันขี่บ่ข่อยบ่กล้าขี่
เป็นหยังคือบ่กล้าขี่เดี๋ยวนี้
ไม่มันละเป็นย่านมันรู้ใส่คนมันเห็นคนย่านมันง่วงใส่คนน้ำขางทางแม่
โอ้ยเบรกก็มีพุ่นเบรกตีนเบรกมือก็มี
เอา
มีรู้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ไม่ มันสิบอกคือบอกว่าสิรู้ใช่ผู้ใดอะมันสิบอกคือบอกว่ามันสวมอ่ะคนย่านเนาะ
เอ้ยมาขี่ไล่แท้กัน
ขี่ไล่ยังได้ ขี่ไล่ก็เสร็จไปเลยล่ะ
เอา แล้ว เจ้าซื้อมาหยังนั่นซื้อมาบ่ขี่
ข่อยบ่ได้ซื้อ พุ่นกูไปซื้อ
โน่นี่แหละซื้อนั่น ความอยากได้ อยากได้อยากได้ว่าสั่นหนึ่งอันนี้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงซื้อให้พ่อแน่ ออกไปหน้าพอได้ตอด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 ไปบ่ได้เติมน้ำมันเพิ่นว่าคันไปวัดก็บ่ได้ตอดตอดตอดฮับผู้สาวข้างทางไปนำความอยากได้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 แล้วก็บ่ขี่จักเทื่อ
บ่ขี่ก็พอได้รูปเลยครับเลยล่ะนี่ เสร็จอยู่
เสร็จซื่อๆหั่นล่ะ ความเอาผู้ใหญ่บ้านจะฟังเด้อยายลี่ได้ก็อยากได้นำเขายายแดงมีก็อยากมีนำเขาซื้อให้พ่อแน่จักรยานไฟฟ้า3ล้อนั่นน่ะบ่แพงดอกบ่แพงสตี10,000 20,000พุ่นจ้ามาแล้วก็บ่จับบ่บายจักเทื่อ
โอ้ยว่าบ่บาย กูก็เสร็จอยู่
เสร็จซื่อๆแต่บ่ขับบ่ขี่
กูย้าน
ขี่ในท่าในเถาะ
ขี่ง่ายก็ดอกย่านอิหยัง
กูย่านเนาะสัว
สิมาย่านหยังความเจ้าของอยากได้อยากได้อยากได้ก็ดอกกระเดียความอยากได้นะให้หนูไปเบิกเงินในธนาคารบ่เด้อมาซื้อเอาแล้วก็บ่ขี่
แล้วผู้ใดขี่ซั่นน่ะ
ก็หนูนี่ล่ะ
ข่อยก็ขี่
ฮะคันกูบ่อยากได้สูสิได้ขี่อยู่บ่ซั่นน่ะ
นั่นแล้ว
นั่นแล้ว